อร่อย
ช่วยหน่อยสองคนก็ได้ลูก
อ้าว
อ้าว นี่ยกคนเดียวเลยเหรอ อ๋อ ยกได้ยังไงเนี่ยเฟิร์ส
ผมก็ไม่รู้ครับ
โอ้
ไปซื้อเยลลี่ลูกตามา นั่งกินตรงนี้ดีกว่า กินรสไหนก่อนดี อันนี้ก่อนแล้วกัน อร่อย ต่อไป อร่อยมาก อันสุดท้ายแล้ว ไม่อยากให้หมดเลยอ่ะ อร่อยแท้ๆ อร่อยเหมือนเดิม กินเสร็จละไปเล่นบ้านยายดีกว่า
โอ้ยเขามาลงถังน้ำให้แล้วลุกยกไม่ไหว โอ้ยมันกลิ้งไปอย่างนี้แหละ
อ้าวยายทำอะไรอยู่ล่ะครับ
อ้าวพ่อเดี๋ยวลูกเนี่ยมาช่วยยกถังน้ำให้ยายหน่อยสิลูกเขามาลงให้เมื่อตะกี้เนี่ยยายยกไม่ไหวมาเร็วมาเร็วช่วยหน่อยลูก
โอเคครับ
ช่วยหน่อยสองคนก็ได้ลูก
อ้าว
อ้าว นี่ยกคนเดียวเลยเหรอ อ๋อ ยกได้ยังไงเนี่ยเฟิร์ส
ผมก็ไม่รู้ครับ
โอ้ยกได้ยังไงเนี่ยเอาไปไว้ในบ้านเลยเอ้ยงงเลยยาย กินอะไรเข้าไปได้มีแรงอย่างนั้นมีพลัง
ยายครับงั้นผมขอไปเล่นเกมก่อนนะครับ
โอ้ย ได้เวลาไปก่อไฟให้น้องหมาอีกแล้ว โอ้ยคนมันแก่แล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยคุยไม้ฟืนก็คุยไม่ไหวแล้ว โอ้ยเจ็บจัง
อ้าวยายเป็นอะไรครับ
เนี่ยยายจะคุยไม้ฟืนมาไว้ตรงเนี้ยคุยไม่ไหวลูก มันโต เนี่ยดุ้นมันโต เหนื่อย
อ๋อยายแค่นี้เองจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเด็กจอมพลังโอ้ย โอ้ยเก่งจริงๆเลย มีอย่างนี้ตลอดไปก็ดีนะพจน์นะได้ช่วยยายหลายอย่างเลยขอบใจมากๆนะ
เอาแล้วยายมีอะไรให้ผมช่วยอีกไหมครับเดี๋ยวผมช่วยเลย
นี่เนี่ยอีกดุ้นหนึ่งดุ้นโตเลยเนี่ยคุยไม่ไหวมันโตกว่าดุ้นนี้อีกลูกช่วยยายหน่อยนะ
โอเคครับยายแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ไหน
ช่วยยายหน่อยช่วยยายหน่อย
จะหนักสักแค่ไหน ทำไมหนักจังอะ
อ้าว ก็เห็นเมื่อกี้ยกได้อยู่แมบเนี่ย
ต้องใส่พลังหมดแล้วมั้ง
เอา ทำไงอ่ะถ้างั้นสองคนช่วยเลย คุยไหวไหมเนี่ย โอ้ยลำบากจริงๆเลย
หนักจังเลย
โอ้ย
เดี๋ยวซ่อนไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 
เหนื่อย
หมดเร็วจังนะโพสนะพลังนะเนี่ยเพิ่งได้ช่วยยายนิดหน่อยเอง
งั้นนี่ผมไปเหมาเยลลี่ลูกตาให้หมดร้านเลยนะครับ
ไปเหมามาเลยโฟสลูกเอาไม่หมดร้านเลยได้ช่วยงานยายเยอะๆหน่อย
โอเคครับแต่เอาตังค์มาก่อนครับ
อ้าวยายนึกว่าน้องโฟสเอาตังค์ไปเองตัวเองไปซื้อ ออกตังค์อีกแล้ว